เจอครับข้างหน้าเลยผม เรียบร้อยผมตัวนี้ ตัวนะครับเต็มเต็มครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็มายิงปลาแล้วครับผม มาหนองหลวงครับ เมื่อวานไปเชียงแสนครับผม วันนี้มาหนองหลวงครับผม ไปแต่ที่ครับผมมีแต่ไกลๆครับผม มาเช้าเกินครับ เป็นหวัดแล้วผม มาตั้งแต่7 โมงครับ มาถึง ก็ประมาณ8:30ครับผม ใช้เวลาชั่วโมงกว่า ไปเชียงแสนกลับมาตัวนี้ก็ไม่แตกต่างกันครับผมประมาณ60 กว่าโลครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเจอปลาไหมครับผม แดดก็ไม่ออกด้วยครับ ต้องสงสัยต้องรอช่วงบ่ายๆครับผมบ่ายๆแดดน่าจะออกครับ ตอนนี้แดดยังไม่ออกเลยครับผม ยังเช้าอยู่ครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเจอปลาไหมผม เดี๋ยวไม่เจอแล้วเดี๋ยวไปแถวคลองตัวนู้นครับ ไปหายิงตามคลองเดียวครับผม นี่มัน หนองใหญ่ไปหน่อยครับผมหาปลาอาจจะยากครับ เดี๋ยวรอดูตัวนี้ก่อนครับผมไม่เจอแล้วไปหายิงแถวคลองครับผม เดี๋ยวรอดูครับผม ปลานิลร้อยครับผมเห็นไหมครับข้างหน้าครับ ไปแล้วครับ ยืนเล่นโทรศัพท์ปลาลอยเฉยครับผม นี่ปลานิลหลุมครับ เดี๋ยวรอดูครับผม เดี๋ยวมันขึ้นนี่แน่ครับ เดี๋ยวรอครับผม ขึ้นมาเน่งๆเลยครับผม ในกล้องก็น่าจะเห็นครับ โอ้โห ลอยจะยิงไม่โดนครับผม ขึ้นสูงไปครับ
ทำไมเพื่อน เออประมาณนั้นแหละ มันจะเป็นตรงนี้เปล่าวะ
มันจะโดนนะ
โดน
โดนไหม โดนครับผมเรียบร้อยครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับผมตัวใหญ่ยิงไม่โดนครับ นี่ครับผม เดี๋ยวรอยิงปลานิลหลุมครับ ได้เพื่อนจัดครับผม <laughs> ยิงสองทียิงไม่โดน ปลานิลครับผม ปลานิลปลานิล ใหญ่ ยิงไม่โดนด้วยครับผม โอ้ย ไม่ทันได้ตั้งหลักเลยครับ โอ้โห น้ำใสเกินครับผมเผื่อน้อยไปครับ ตัวแดงมาแล้วผม ไม่คิดว่ามันจะลอยครับ ไม่คิดว่ามันจะล่องด้วยครับผม ปืนไม่ได้ขึ้นนะครับ โอ้โห เสียดายแล้วผม น้ำใสเกินนะผมเผื่อไม่ถูกเลยครับ โอ้ย ตัวนี้ใหญ่แล้วครับ มันน่าล่องขึ้นไปแล้วครับ ที่แรกมันล่องมาเนี่ยแดงว่ายมาแล้วผม ว่ายมาว่ายมาไปนู่นครับ รีบยิงไปหน่อยครับผม น่าเผื่อต่ำกว่านี้ครับ เสียดายแล้วผม ตัวเบลเลอร์เลยครับ ไซส์น่าโลกว่าผม คิดว่าไม่ลอยครับผมก็เลยไม่ได้ขึ้นปืนไว้ครับ โอ้โห ล่องมาอย่างใหญ่เลยครับ นู่นครับตัวนู้นลอยแล้วครับ ตัวอย่างเขียวแล้วผม โอ้ย ข้ามครับ ดอกนี้ข้ามครับผม เสียดายเลยครับ โอ้ยเสียดายผมยิงไม่โดนเฉยครับ เจอครับข้างหน้าเลยผม เรียบร้อยผมตัวนี้ โอ้แรงครับแรงด้วยครับ แรงด้วยครับผม ดึงสู้เลยครับเพราะว่าโดนเต็มๆครับผมตัวนี้ นู่นครับ ใสใหญ่ด้วยครับผม เอ้าโดนไม่เต็มครับ โดนไม่เต็มครับผม โดนไม่เต็มครับ <laughs> นึกว่าโดนเต็มครับผม โดนเต็มครับผมตรงนู้นลอยนะครับ ตรงนู้นครับ จุดกระบอกนี้ก่อนครับผม เดี๋ยว กระบอกนี้ครับ ลอยอย่างนิ่ง โอ้ยลงครับ ทันไหมครับจะทันไหมครับ โอ้ย ไม่รู้มันจะขึ้นไหมครับผม ลอยจ่าๆแล้วตัวนี้ ไปนู่นแล้วครับ ว่ายนู่นแล้วครับโอ้ไม่ทันครับผม ว่ายไปนู่นแล้วครับ นู่นครับ ไปอย่างไกลเลยครับ ไกลก็ยิงครับผม เผื่อฟุกโดนครับ โอ้ยหายไปแล้วครับ ไม่มีแดดครับผมไม่มีแดดนี่มองไม่เห็นเลยครับ นู่นครับนู่นครับไปนู่นแล้ว อุ้ย เกือบโดนแล้วผม โอ้ยเล็งสูงไปนิดเดียวครับ เสียดายแล้วผมตัวเบลเลอร์เลยครับ ใหญ่กว่าตัวที่ผมยิงได้นี่ครับผม ปลาก่อนครับผม ติดแล้วด้วยครับ ไม่รู้จะเอาได้ไหมผม มันจะใหญ่ด้วยผมหนักเลยครับ ตัวเป้งๆเลยครับผม เสียดายครับผมตัวใหญ่ ใหญ่กว่านี้ครับ ไม่ทันได้ยิงครับผม โอ้โห ดูไซส์ครับผม นี่ครับ โอ้ยเนี่ยครับ ใหญ่แค่ไหนครับผม เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้ครับผม ปุ๊กมาดูนะครับผมนู่นครับขาวๆผมกลับมาแล้วครับ สงสัยมันอย่าโดนครับผม เก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะผมห้อยไว้ก่อนครับ เจอแล้วครับผมไอตัวเดิมครับผม แต่มันน่าโผล่ไกลครับ เดี๋ยวรอครับผมเดี๋ยวมันต้องโผล่มาแน่ครับ เย็นแล้วครับผมตอนนี้ก็4 โมงแล้วครับ ปลาไม่ลอยเลยครับผม ไม่ลอยไม่ล่องเลยครับ ช่วงเย็นนึกว่าจะลอยดีครับผม รอเย็นๆแล้วก็ไม่ลอยครับ ไม่เจอเลยครับผม ช่วงบ่ายเจอดีกว่าครับ รอจนแบบว่าง่วงนอนเลยครับผม จะตกต้นไม้แล้วครับ <laughs> อากาศเย็นเกินครับผม เย็นสบายเลยครับผม คลิปนี้ก็อาจจะ แค่นี้ครับผมอาจจะได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวให้ดูปลาครับผมว่า ได้ใหญ่แค่ไหนกิโลครับผม สงสัยจะต้องจบคลิปแล้วครับผม รอตั้งนานก็ไม่เจอปลาแล้วผม อีกอย่าง เป็นไข้ด้วยครับผม มันจะไม่สบายครับ สงสัยต้องพักแล้วครับผม คลิปนี้ก็ได้ไป3ตัวเพื่อนได้ไปตัวหนึ่งครับผม ผมได้ไป2ครับ เจอเป็น10ครับผมแต่ยิงไม่โดนเลยครับ ชอบเผื่อแบบไม่เยอะครับผมก็เลยชอบข้ามครับ ถ้าเล็งต่ำๆนี่ น่าจะโดนครับ อันนี้โอ้โห เล็งแค่ประมาณ 4-5 นิ้วเนี่ยครับผม เผื่อลง ยิงข้ามอย่างเดียวครับผม ปลาก็ไม่น่าจะลอยแล้วผม ดูครับ ลมก็แรงด้วยผม ลมแรงครับ ปลาก็ไม่เจอแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม